จ้าสาธุสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านก่อนเลยค่ะสวัสดีนะคะ
คุณแพร
แม่ทุกท่านแล้วก็ท่านอาจารย์
แม่แม่เลยเหรอคะ แม่แม่เลยเหรอคะคุณแพรรี่วันนี้
ไม่ รวมอาจารย์เบียร์นะคะไม่รวมอาจารย์เบียร์ค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนิดนึงนะคะแม่แต่แป๊บนึงค่ะ
คุณแพรรี่ค่ะ วันนี้ไปเยี่ยมอาจารย์อนุชนมาจะเลยถามว่าจำได้ไหม
อ๋อท่านที่จริงท่านเป็นรุ่นพี่หนูนะคะน่ะ
ใช่ท่านบอกว่าเป็นรุ่นพี่2 ปีที่วัดสร้อยทอง
ใช่ท่านเป็นรุ่นพี่แล้วก็เป็นนาคหลวงเหมือนกันท่านเก่งมากค่ะแล้วก็ท่าน วัดปฏิบัติท่านก็งดงามนะคะ
ตอนนี้ท่านมาอยู่กับหลวงพ่อกันหา
ค่ะท่านจะชอบสายแบบปฏิบัติ
ใช่
เอาอย่างนี้ละกันโอเคค่ะ
ท่านฝากความรำลึกถึงมาด้วยค่ะท่านอยู่โรงพยาบาลค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ก็เลยแบบไปเยี่ยมท่านมาก็เลยแบบท่านบอกว่าลองถามแพรรี่ซิจำท่านได้ไหม
จำได้ค่ะจำได้ฝากนมัสการท่านด้วยนะคะถ้าเจอท่านครั้งหลังฝากนมัสการท่านด้วยค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ วันนี้ทำผมทรงใหม่ไหมเนี่ยคุณแพรรี่ทำผมทรงใหม่ไหมคะ
ดีเลย
ไม่ได้ทำผมเลยค่ะผม feeling แบบถ้าไม่ได้แต่งตัวก็ประมาณนี้เลยค่ะ
อ๋อเพราะว่าเห็นมันปัดข้างๆปกติจะไม่ปัดอย่างนี้เราเป็นแฟน
อ๋อมันก็ปัดนิดนึง
เราเป็นแฟนคลับนะเราชอบแอบไปดูคุณแพรรี่ขายปลา
ตามสภาพครับช่วงนี้ก็จะยุ่งนิดนึงค่ะเพราะ ว่าขายทุเรียน
อู้ขายทุก
ช่วงนี้กำลังขายทุเรียนเลยค่ะยุ่งมาก
อ๋อวันนี้รบกวนขายทุเรียนหรือเปล่าเนาะ
อะไรนะคะอาจารย์
กวนค่ะ กวนการขายทุเรียนไหม
วันนี้รบกวนขายทุเรียนหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะยินดียินดีค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลย แหมอยากจะไปช่วยยืนขายทุเรียนเหมือนกันแล้วไม่เคยไปนั่งอยู่ตรงท่ามกลางระหว่างกองทุเรียนขนาดนั้นนะ
อืม
วันนี้อาจารย์ถ้าอาจารย์จตุรงค์มาค่ะวันนี้
เอามาที่ร้านเหรอ
อืม
ได้ค่ะมาเยี่ยมค่ะ
โอ้อยู่ที่ไหนนะที่คุณแพรรี่ขายทุเรียน
ที่จันทบุรีค่ะอาจารย์ค่ะ
โอ้โห
โอ้เรามีไปแถวจันทบุรีป่ะเนาะอ๋อเรามีอยู่เหรออ๋อเดี๋ยวจะมีไปอยู่เดี๋ยวอาจจะแวะไปหานะ
ไปเลยอาจารย์ไปเลย
ถ้ามาวันไหน เชิญอาจารย์แวะเยี่ยมได้นะคะ
ได้เอ้ยเรามีวันแจ้ง
คุณแพรรี่ไปอยู่ที่จันทบุรีเลยเหรอคะ
เป็นบ้านเกิดหนูเลยค่ะ
ดูตารางหน่อย
อ๋อ
อ๋อมิถุนาเหรอโอ้โหไปทีมิถุนานู่น <laughs> ไปบรรยาย
หมดแล้วค่ะอาจารย์
ทุเรียนหมดทุเรียนหมด
<laughs> เวลาจะไปแวะเยี่ยมใครต้องไปดู
คุณแพรรี่ ค่ะที่
ว่าตรงกับบรรยายไหม
ทุกท่านเคยทานทุเรียนเกาะช้างไหมคะ
ไม่น่าจะเคยน่าจะไม่
ทุเรียนเกาะช้างเกาะช้างนี่อยู่ที่ไหนนะคะตราดหรือเปล่า
ยัง
ตลาดค่ะคุณแพรรี่
ใช่ใช่
จะบอกว่าทุเรียนเกาะช้างชะนีเกาะช้างอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมคะแม่
โอ้ยเลิศ
ขออนุญาตแป๊บนึงโอ๊ยโทษค่ะโทษค่ะ
ไม่มีกลิ่นทุเรียนเลยค่ะอาจารย์เบียร์ค่ะ
โอ้คนต่างชาติคงชอบเนาะ
ไม่มีกลิ่นแต่อร่อยใช่ไหม
ไม่มีกลิ่นทุเรียนที่แบบคือมันไม่ได้กลิ่นไม่ได้แรงกลิ่นอ่อนมากค่ะแล้วก็แบบมัน creamy creamy หวานหวานมันมันรสชาติกำลังดีทานแล้วประทับใจหลงรักชะนีเกาะช้างไปเลยค่ะ
โอ้เป็นคนชอบทุเรียนชะนีเหมือนกันคือชอบมากกว่าพันธุ์อื่นอ่ะชอบชะนีมาก
ค่ะ
อร่อย
เพราะว่าดินที่เกาะ
จะแยกไม่ออกสักอัน
ดินที่เกาะช้างจะเป็นดินภูเขาไฟอะค่ะเขาจะมีความพิเศษที่แตกต่างจากที่อื่นถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสเรียนเชิญนะคะเดี๋ยวเขาจะมีเทศกาลทุเรียนที่เกาะช้างด้วยเนี่ยเร็วๆเนี้ยต้นพฤษภาเนี่ยนะคะไปกันได้เลยค่ะ
<laughs> น้องกิ๊กทำไมไปเกาะช้างบ่อยอะคะช่วงนี้
ไม่มีเวลาไปเที่ยว
กิ๊กเพิ่งไปครั้งเนี้ยค่ะพี่ตา
หลวงพ่อขาว
อ๋อ
เพิ่งหนูไม่ได้ไปมานานมากไปงานวัดเนี่ยค่ะเพราะหนูจะไป
อ๋อ
ดู location ดูงานของหลวงปู่เพื่อจะได้กลับมาช่วยบอกบุญและประชาสัมพันธ์เพราะว่าหลวงปู่สร้างมา12 ปีแล้วค่ะพี่ตา
อืมแล้วน้องกิ๊กไปรู้จักหลวงปู่ท่านได้ยังไงคะ
รู้จักผ่านคุณดนัยจันเจ้าฉายค่ะ
อ๋อ อ๋อคุณดนัย
มาจัดสรรหนูไปเรียนพระอภิธรรมที่วัดมหาธาตุแล้วก็ไปติวหนังสือกันแล้วไปเจอคุณดนัยโดยบังเอิญที่ร้านอาหารืที่ไปนั่งติวหนังสือค่ะแล้วคุณดนัยก็เลยบอกบุญอันนี้หนูก็แบบพอเห็นปุ๊บหนูรู้สึกแบบอุ๊ยตายบุญใหญ่มากเพราะว่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเราก็เลยอยากจะไปร่วมบุญก็เลยชวนเกลือน้องเกลือชวนพี่ธงธงไปด้วยกันค่ะก็จะได้ไปดูว่าเอ๊ะเราจะมีโอกาสได้ช่วยประชาสัมพันธ์บอกบุญให้คนไทยทั้งประเทศได้มีโอกาสได้ร่วมบุญอันยิ่งใหญ่เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ของเราได้อย่างไรบ้างค่ะ
อ๋อ อ ม อ๋อ อืมอืม อืม นี่ไงอุบาสิกาตัวยงอุบาสกตัวยง
สาธุ
ค่ะ
วันนี้ topic อะไรนะคะอาจารย์ขาวันนี้
วันนี้อาจจะป่า ก็จะมีเรื่องประเด็นเรื่องงานศพด้วยเนาะ
อ๋อ
การจัดงานศพ
หนูเห็นแต่หนูว่าพูดไปหลายครั้งมากแล้วเรื่องนี้หนูเคยพูดครั้งหนึ่งแล้วเหมือนกัน
ใช่ อาจารย์ก็เคยพูดเหมือนกันคลิปก็อาจารย์ตอนนั้นพูดเรื่องงานศพนี่น่าจะเป็น10 ล้านวิวอยู่นะ
อืม
ตอนนั้นที่จัดแต่ว่านานมากแล้วประมาณสักหลายเดือนแล้วก็มาเป็นประเด็นกันอีกก็มาเป็นประเด็นกันอีกรอบนึงอย่างเงี้ยที่วันนั้นขึ้นไลฟ์สดกับทนายพัฒน์ก็เลยว่าเราควรจะอยากฟังมุมมองของทุกท่าน
อืม
อย่างคุณแพรรี่ก็จะมีมุมมองฝ่ายความถูกต้องในหลักศาสนาด้วยอะไรเงี้ย คุณตาก็อาจจะมีมุมหลายมุมทางโลกที่เคยไปเจองานศพมาหรืออะไร ส่วนคุณกิ๊กก็อาจจะมีมุมทั้งทางธรรมและทางโลกคู่กันไปเพราะว่าคุณกิ๊กเองก็อยู่ในคร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้นานแล้วคงจะไปเจอคนตายมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะไปงานศพไปร่วมงานมาเยอะไปเจอประเพณีในรูปหลายรูปแบบก็เลยว่าแต่ระหว่างนี้อาจารย์ด้วยความที่แบบตัวเองเป็นพิธีกรไม่ค่อยเก่งเนาะเดี๋ยวอาจจะฝากคุณตา
อืม
ช่วยแบบ
ได้ค่ะ
เปิดประเด็นให้นิดนึงเหมือนที่คุณตาเคยทำ
แล้วที่เขาเป็น ประเด็นเนี่ยก็คือในตอนนี้เขากำลังคุยกันในหัวข้ออะไรเกี่ยวกับงานศพค่ะที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาค่ะ ที่ทำให้คนเขาหันมาสนใจ
ค่าใช้จ่ายกับ ค่าใช้จ่ายที่มันมากมากเหลือเกินแล้วมันเป็นประเด็นที่ว่าคนเนี่ยอยากจะจัดงานศพใหญ่ๆเพราะมีความเห็นผิดคิดว่าพ่อแม่ที่ตายไปเนี่ยจะได้บุญเยอะนั่นคืออย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือการจัดเนี่ยเพื่อโอ้อวดอัตตาตัวตนกิเลสตัณหาเพราะว่ากลัวคนในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยด่า
อืม
ว่ากตัญญูเพราะไม่จัดให้มันยิ่งใหญ่ไม่จัดใหญ่โตไม่เลี้ยงคนมา อะไรประมาณเนี้ยมัน
เข้าใจแล้วค่ะ
ก็จะเป็น feel เนี้ยที่ทะเลาะกันใช่แล้วประเด็นคือเด็กวัยรุ่นในยุคปัจจุบันเราเนี่ยคือสภาพสังคมเราในปัจจุบันเป็นหนี้เยอะมาก มันเลยเป็นเหตุให้เวลาจัดงานศพก็ไม่มีเงินจัดก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาจัดแล้วก็รอคอยซอง
อืม อ๋อ
บางคนได้ซองเยอะก็รอดไปเจ้าตัวกันไปบางคนได้ซองน้อยก็เป็นหนี้เป็นสินติดตัวไป
อืม
อย่างเงี้ยอย่างที่มันเป็นประเด็นกันตอนเนี้ยคือ
งั้นตา ค่ะตาขอแบ่งปันนิดนึงนะคะในความรู้สึกของตาถ้าพูดถึงงานศพอะสิ่งแรกตอนนี้ที่ตานึกถึงก็คือสมเด็จพระสันตะปาปา คือบังเอิญที่แบบตามีโอกาสได้อยู่เมืองนอกด้วยไปเรียนที่อินเดียด้วยอย่างเงี้ยพอพูดถึงงานศพตาก็คิดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ แม่น้ำอะค่ะที่ แม่น้ำคงคาค่ะซึ่งก็จะมีการเผาศพแบบไม่มีวันดับ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือเวลาที่เราเป็นคนไทยแล้วได้ไปดูตรงจุดที่เขาเผาศพเขาเผาตลอดเลยนะคะเขามีโรงแรมที่นอนรอความตายอยู่ที่ริมแม่น้ำคงคาที่พาราณสี ถ้าเราไปแล้วก็มองอีกมุมหนึ่งมันก็จะได้แบบเหมือนสลดสังเวชและเข้าใจถึงแบบ วิถีชีวิตซึ่ง ที่เรากำลังเป็นประเด็นกันเนี่ยมันเป็นประเด็นของแบบ วิถีของคนไทยวิถีชาวพุทธแบบไทยๆแต่ถ้าเรามองไปให้มันกว้างบางจังหวะเนี่ยงานศพก็มีประโยชน์หลายๆอย่างอย่างต้องกลับไปย้อนกลับไปถามคุณแพรรี่ด้วยเหมือนกันว่า ครั้งแรกอะทำไมเขาถึงได้จัดงานศพแล้วทำไมเขาถึงใช้การสวดอภิธรรมในการมาจัดงานศพอะนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือสำหรับตาเองเนี่ยถึงแม้ว่าตาจะเป็นชาวพุทธที่แบบเรียกว่าค่อนข้างรักพระพุทธเจ้ามากและเคร่งครัดมากเนี่ยแต่พูดถึงพอนึกถึงองค์พระสันตะปาปาองค์ปัจจุบันน่ะ ตาก็มองว่า ท่านก็เป็นพระสันตะปาปาที่ศาสนาคริสต์เนี่ยก็มีคนนับถือเยอะมากแล้วก็ ท่านก็จัดงานศพท่านอย่างเรียบง่ายท่านลดทุกอย่างถ้าได้ติดตามข่าวนะคะแล้วก็ตาเป็นคนที่แบบชอบสนใจในคริสตจักรแล้วก็สนใจในศาสนาเปรียบเทียบนะคะศึกษาหลายๆศาสนาด้วยตอนที่ไปอยู่อินเดียก็จะเรียนรู้หลากหลายศาสนาเพราะฉะนั้นเนี่ย พอมองไป ถึงเรื่องของพระสันตะปาปาเองเนี่ยก็ งานศพท่านก็มีโอกาสดีๆที่ถ้าดูในเรื่องการเมืองนะคะก็ทำให้อเมริกานายกทาง คุณทรัมป์ได้มาเจอกับเควินสกี้ที่เป็น ยูเครนอย่างเงี้ยค่ะท่าทีในเรื่องของสงครามก็เหมือนจะสงบลงเพราะว่าคำสุดท้ายที่ท่านสันตะปาปาขอซึ่งเขาเป็นคาทอลิกด้วยกันนะคะก็อยากจะให้แบบลดเรื่องของสงครามลงอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับประเด็นกับงานศพหรือเปล่าแต่ว่าพอพูดถึงงานศพเนี่ยในมุมของตาเนี่ยก็นึกถึงตรงนี้คุณแพรรี่กับน้องกิ๊กมีอะไรจะเสริมไหมคะ
ดีกว่า
ให้คุณแพรรี่ก่อนดีกว่าค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะแม่ สำหรับหนูมองอย่างนี้เนาะมันคือจริงๆงานศพอะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของทางศาสนาซะทีเดียวอะนะมันเป็นเรื่องของ จารีตด้วยส่วนหนึ่งนะคะต่อให้จะไม่มีศาสนาพุทธหรือไม่มีแต่เรื่องการไว้ศพตั้งศพเนี่ยยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของจารีตประเพณีกับเรื่องของศาสนามาบวกกันคือถ้าเราจะมองเรื่องนี้เราต้องมองสองเรื่องเลยก็คือเรื่องศาสนาแล้วส่วนเรื่องศาสนาเรื่องจารีตประเพณีก็เรื่องจารีตประเพณีทีเนี้ยจารีตประเพณีแบบไทยของเราซึ่งตอนแต่ก่อนอาจจะนับถือศาสนาผีศาสนาพื้นเมืองอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าพอตอนหลังมาเป็นแบบพุทธ ก็จะเป็นจารีตที่ผนวกกับความเชื่อแบบพุทธก็จะมีการตั้งศพไว้บำเพ็ญกุศลการตั้งศพไว้บำเพ็ญกุศลเนี่ยจริงๆมันก็ด้วยหลากหลายเหตุปัจจัยเนาะก็เช่นถ้าเรามองแบบในมุมพุทธอย่างเดียวเราก็จะมองว่าเนี่ยมันคือการทำบุญน่ะมันก็คือการทำบุญให้กับอุทิศเพื่อจะอุทิศให้กับคนตายเป็นเขาจะใช้คำว่าบำเพ็ญกุศลศพ อาจจะมีการสวดอภิธรรมการถวายเพลหรือว่าอะไรใดๆก็ว่าไปแล้วก็บางทีอ่ะถ้าเรามองเรื่องจารีตประเพณีนะคะคนตายอาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นผู้สูงอายุอาจจะเป็นใครที่อาจจะมีญาติพี่น้องมีคนที่เคารพที่นับถือที่รักที่ชื่นชอบพอใจก็ว่ากันไปเสียชีวิตลงไป ก็ธรรมเนียมการตั้งไว้ศพก็ไว้เพื่ออะไรก็ไว้ก็เพื่อให้คนอันเป็นที่รักคนที่เป็นที่รู้จักคนที่เป็นที่นับถือได้ทำการเคารพศพได้เป็นการแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายก็เลยมีธรรมเนียมการไว้ศพการตั้งศพแล้วก็บำเพ็ญกุศลอะไรกันไปตามธรรมเนียมตามประเพณีทีนี้ประเด็นเรื่องเนี้ยมันก็จะโยงมาที่มันเป็นปัญหามาสู่สิ่งที่มันเป็นปัญหาแบบทุกวันนี้เพราะสมัยก่อนจารีตสมัยก่อนเวลามีคนตายในหมู่บ้านเนี่ยถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่าผีตายกลางบ้านผีตายกลางบ้านเนี่ยคนในหมู่บ้านเขาจะไม่ไปทำไร่ไถนาเลยนะคะ เขาจะไม่ไปทำงานเขาจะไม่ทำไร่ไถนาผีตายกลางบ้านคือมีคนตายในหมู่บ้านทุกคนในหมู่บ้านก็จะมาช่วยงานกัน เป็นญาติพี่น้องกันเป็นคนรู้จักมักคุ้นในหมู่บ้านมีสมาชิกในหมู่บ้านเสีย ล้มหายตายจากเสียชีวิตลงไปคนในหมู่บ้านก็ต้องมาช่วยกันเพื่อแสดงความไว้อาลัยว่าเนี่ยคือสมาชิกของหมู่บ้านเขาได้เสียชีวิตลงก็จะว่างเขาเรียกจะละวางเรื่องของการทำงานไว้ก่อนไปไร่ไปนาก็ไม่ไปแล้วและสมัยก่อนเนี่ยเวลามีงานไม่ว่างานบุญทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นงานมงคลงานอวมงคลคนมาช่วยกันเขาจะเรียกว่าช่วยแรง เขาจะมาช่วยแรงกันซึ่งมันไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้ช่วยแรงเท่ากับช่วยเงิน ก็คือต้องมีเงินอย่างเดียวต้องใส่ซองอ่ะใส่ซองเท่าไหร่ก็ว่าไปแต่คนสมัยก่อนจริงๆช่วยแรงไม่เท่ากับช่วยเงินนะคะช่วยแรงคือใครมีแรงอะไรก็ไปช่วยผู้หญิงอาจจะอยู่ในครัว ผู้หญิงอาจจะอยู่ในครัวขูดมะพร้าว หุงข้าวล้างจานอะไรไปเพื่อแบบเลี้ยงพระเลี้ยงคนในงานด้วยผู้ชายก็แถวบ้านหนูยังมีนะคะผู้ชายก็จะแบบ หุงข้าวเตากระทะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ก็จะไปอยู่ในโซนหุงข้าวไปผู้หญิงก็ล้างถ้วยล้างจานปรุงอาหารอะไรก็ว่าไปแล้วก็ คนที่เป็นที่รู้จักใครมีข้าวก็ใครมีข้าวสารก็บริจาคข้าวสารใครมีหมูก็ให้หมูใครมีไก่ก็ให้ไก่ใครมีผักก็ให้ผักมันเป็นแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีที่คนร่วมมือร่วมใจกันอะเข้าใจไหมคะแล้วมันไม่มีเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วฉะนั้นเมื่อมันไม่มีค่าใช้จ่ายการเลี้ยงดูปูเสือกันมันจึงเป็นเรื่องธรรมดามากในวัฒนธรรมสมัยก่อน เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่มันจะต้องฟักเงินจ่าย เข้าใจไหมคะเพราะว่าบ้านแต่ละบ้านเขาก็จะเอาข้าวต้มข้าวสารข้าวอะไรก็ว่ากันไปช่วยกันไปแต่ว่าในยุคสมัยเนี้ยทุกอย่างมันต้องใช้เงินหมดมันไม่มีการช่วยแรง สมัยนี้นะแถวบ้านหนูนะสมัยก่อนแม่คงแม่ครัวไม่ต้องจ้างเดี๋ยวนี้ต้องจ้างหมด เพราะว่าวิถีชีวิตคนมันเปลี่ยนคนสมัยก่อนเขาทำงานแบบ อะไรอ่ะเขาไม่ได้ทำงานแบบต้องตอกบัตรเข้างานหรือเขาไม่ได้ทำงานประจำที่เขาไม่สามารถขาดงานได้ลางานได้คนสมัยก่อนเข้าไร่เข้านามีงานศพเขาไม่ต้องไปไร่ไปนาก็ได้ข้าวเขาไม่ได้ตายในทันที2 วัน 3 วันนะคะ หรือเขาไม่ออกไป ไม่ออกไม่รู้ว่าที่ไม่ไปหาปูหาปลาบ้านหนูนะฮะอยู่ตามวิถีแบบชาวประมงเงี้ยไม่ออกคลองไม่ทำประมงวันสองวันเขาก็อยู่ได้ เพราะเขาไม่ได้ทำงานประจำเขาทำงานแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
วิถีเกษตรเป็นวิถีเกษตรเป็นวิถีชาวประมงใช่
ฟรีแลนซ์น่ะ อะไรแบบนั้นน่ะแล้ววิถีชีวิตเขาก็จึงเอื้อต่อการที่เขามีเวลาในการที่เขาจะเกื้อกูลการช่วยเหลือกันเวลาที่มันมีงานแต่วิถีชีวิตเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ ทุกคนมีงานประจำหมดจะให้ฉันมาเฝ้าบ้านศพทั้งวันไม่ได้ฉันมาให้เธอแค่ตอนกลางคืนนะฉันอาจจะมาร่วมฟังพระสวดพิธรรม แค่นั้นแล้วฉันก็ใส่ซองแล้วก็จบแต่ได้ฉันไปช่วยในครัวล้างถ้วยล้างจานฉันคงไม่ได้เพราะพรุ่งนี้ฉันต้องทำงานเช้ามันก็เลยกลายเป็นอะไรที่เมื่อมันไม่มีการเรียกว่าช่วยแรงเนี่ยทุกอย่างต้องจ่ายเงินหมด
อืม
มันก็เลยภาระมันก็เลยมาลงที่คนที่เป็นเจ้าภาพงาน
มีค่าใช้จ่าย
เพราะทุกอย่างต้องซื้อหมด
อืม
ค่าข้าวค่าหมูค่าวัวค่าควายค่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องมาเลี้ยงคนยังไงกลายเป็นสิ่งที่จะต้องฟักเงินซื้อหมดมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่มันเป็นภาระ เป็นหนี้ บางคนน่ะจัดงานศพพ่อแม่นะคะหลังงานศพกลายเป็นคนเป็นหนี้ก่อนงานศพไม่มีหนี้แต่พอพ่อแม่ตายกลายเป็นมีหนี้หลังจัดงานเพราะว่าต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อที่จะจัดงานศพพ่อแม่
อืม
เพราะได้อ้างว่าเนี่ยคือสิ่งที่ต้องทำมาต้องเลี้ยงดูปูเสือโดยเฉพาะนี่เรายังไม่พูดเรื่องอบายมุขเหล้ายาปลาปิ้งที่ต้องแบบเลี้ยงดูกันแบบมันไม่ใช่นะงานบุญแต่ว่าต้องมาเลี้ยงเหล้าเลี้ยงยากันนะหนูว่ามันก็ไม่ใช่เรื่อง
อืม
นั่นแหละค่ะมันก็เลยกลายมาเป็นดราม่าเพราะวิถีชีวิตมันเปลี่ยน
อืม
ไปแล้วทุกอย่างมันต้องใช้เงิน
จริง
ซื้อใช้เงินจ้างหมด
มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจด้วยอย่างชุมชนสมัยก่อนเนี่ยถ้าถามในเรื่องเศรษฐศาสตร์เพราะพี่ตาเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยเรายังใช้แบบ barter system คือใครมีปลาไปแลกข้าวฉันตักทำแกงบ้านนี้ไปให้ข้างบ้านอะไรเงี้ยแต่พอหลังจากมีระบบเงินขึ้นมาเงินเนี่ยเพิ่งมีได้100 กว่าปีเองนะคะการทำเงินเนี่ยเขาเรียกว่า bank note เนี่ยเพิ่งมีได้ประมาณแบบแค่100 กว่าปีมันก็ทำให้วิถีชีวิตคนเริ่มเปลี่ยนแล้ว ความนิยมในเงินมันมากขึ้นเห็นคุณค่าของเงินมากกว่าคุณค่าของแบบวิถีชีวิตหรือว่าอย่างบ้านเราสมัยก่อนมีลงแขกด้วยนะอย่างตาเป็นคนอีสานเนี่ยเวลาเขาทำนาเขาก็ไปลงแขกกันเขาก็ลงแรงกันหรือว่าล่าสุดที่ตาเห็นเนี่ยที่ตาดีใจมากที่ตาไปทำ พาพระไปธุดงค์ที่อินเดียค่ะอาจารย์ คือแม่ครัวทุกคนที่มาเป็นจิตอาสา20 กว่าคนนะคะทุกคนมาทำกับข้าวถวายให้พระธุดงค์ตอนเช้าคือมาฟรีกันหมดมาด้วยใจพอคุณแพรรี่พูดเรื่องเมื่อกี้เลยทำให้นึกว่าถ้าสังคมไทยเรายังรักษาธรรมเนียมอะไรดีๆแบบนี้ไว้เนาะ มันอาจจะทำให้แบบ หลายๆอย่างก็ดีขึ้นนะคะน้องกิ๊กล่ะคะน้องกิ๊กว่ายังไงบ้างคะน้องกิ๊กแบ่งปันความคิดเห็นหน่อยค่ะ
กิ๊กขออนุญาตแล้วกันนะคะเพราะกิ๊กก็เป็นเด็กกรุงเทพ แบบว่าจะต้องบอกว่ายังไม่ค่อยจะทราบรายละเอียดมากมายแต่ว่ากิ๊กอยากจะเรียนอย่างนี้อย่างล่าสุดนะคะกิ๊กไปงานศพนะคะของรุ่นพี่ท่านหนึ่งคราวนี้เนี่ยกิ๊กก็จะมีความงงๆนิดนึงอย่างเช่นตอนที่กำลังจะฌาปนกิจศพอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการแบบว่าห้ามหยิบดอกไม้จันทน์ให้กันซึ่งต้องถามคุณแพรรี่ว่าเอ๊ะเขามีความเชื่ออย่างนี้กันทำไมนะคะเหมือนว่าห้ามหยิบกิ๊กก็อยากจะแบบว่าเหมือนกับใช้แรงกายช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็หยิบไปก็แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้ทุกคนต้องหยิบของตัวเองอันนี้ข้อหนึ่งนะคะอันที่สองก็หลังจากที่
แบ่งเพื่อน
เราฌาปนกิจเสร็จแล้วก็จะเป็นกระดูกมาเป็นอัฐิมาใช่ไหมคะอย่างที่ก็อาจจะแบบมีการออกความเห็นว่า อาจจะเอาอัฐิไปไว้ที่วัดกลางก็ได้นะคะไปอยู่ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบังเอิญว่า แบบญาติพี่น้องที่เขาอยู่ต่างจังหวัดอันนี้อีกกรณีนึงนะคะญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดก็บอกว่าไม่ได้ความเชื่อของเขาคือไม่สามารถแยกอัฐิได้ต้องรวมไว้เป็นแบบที่เดียวกันแล้วก็ต้องเอาไปไว้ที่วัดอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้กิ๊กก็เลยแค่รู้สึกว่าในมุมมองกิ๊กอะกิ๊กเข้าใจว่าบางอย่างมันเป็นขนบประเพณีความเชื่อที่มีสืบต่อๆกันมาเราก็ไม่ได้จะไปแบบมีความขัดแย้งใดๆนะคะแต่บางอย่างที่ก็อยากจะทราบเหตุผลเหมือนกันว่าเอ๊ะโดยหลักพุทธศาสนาเนี่ยถ้าเราเข้าใจว่าคนหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาก็เกิดแล้วเนาะตามวิถีกรรมของเขาเขาว่าจิตเกิดดับตลอดเวลาเพราะฉะนั้นกิ๊กอยากจะคิดว่าอย่างปัญหาที่มีอยู่ตอนนี้ค่ะหรือเป็นประเด็นขึ้นมาคิดว่ามันอาจจะเป็นโอกาสอันดีค่ะที่พวกเราชาวพุทธที่อย่างคุณแพรรี่อย่างอาจารย์เบียร์อย่างพี่ตาที่อาจจะมีองค์ความรู้อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะให้องค์ความรู้ได้ว่าเราจะจัดงานศพยังไงนะให้คนที่มางานศพเข้าถึงธรรมะโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้สูญเสียเองเนี้ยเจ้าภาพงานศพอาจจะจัดงานศพยังไงให้มันพอเพียงแล้วก็เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีแล้วก็ได้ธรรมะกับผู้จัดรวมถึงให้ธรรมะกับผู้ที่มางานศพด้วยค่ะ คิดว่ามันอาจจะเป็นโอกาสอันดีที่เราจะให้องค์ความรู้เหล่านี้ค่ะและกิ๊กเชื่อมั่นว่าการจัดงานศพเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่การตั้งเจตนาในการจัดของเจ้าภาพด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจัดแล้วเนี่ยเราสามารถเจริญกุศลให้กับตัวเราเองได้แล้วก็สามารถที่จะมีโอกาสน้อมนำให้บุคคลต่างๆที่เขามาร่วมในงานศพเนี่ยเขาได้เห็นสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตของตนเองว่าเขาต้องเจริญมรณานุสตินะสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกชีวิตก็ต้องพบกับความจริงแบบนี้ก็คือทุกชีวิตก็ต้องจากโลกนี้ไปเราสามารถจะใช้งานศพเป็นอุปกรณ์ในการให้ธรรมทานให้กับบุคคลอื่นๆที่มาได้แล้วก็กระตุ้นเตือนให้ทุกคนอย่าทิ้งธรรมะของพระพุทธองค์ในการที่จะประพฤติปฏิบัติอย่างล่าสุดกิ๊กเรียนอย่างนี้นะคะกิ๊กไปงานศพที่วัดเทพศิรินทร์นะคะกิ๊กก็รู้สึกว่าเวลาที่กิ๊กไปงานศพที่วัดเนี่ยทำไมพระอาจารย์สี่รูปเวลาท่านมาเทศน์ท่านจะเทศน์เพราะมากเทศน์บาลีแล้วก็เทศน์แปลแล้วไพเราะมากเป็นบทที่บางทีกิ๊กไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนนะคะในขณะวันนั้นกิ๊กก็เลยหลังจากที่ช่วงพักกิ๊กก็เลยเข้าไปเรียนถามท่านบอกว่าท่านเจ้าขาบทสวดที่ท่านสวดเนี่ยแบบหนูจะหาได้จากที่ไหนท่านก็บอกว่าอันนี้มันเป็นคาถาเฉพาะนะนี่กิ๊กต้องยกตัวอย่างให้ดูอย่างนี้ค่ะเป็นคาถาที่ทางครูบาอาจารย์ที่วัดเทพศิรินทร์นะคะท่านคัดลอกมาจากพระไตรปิฎกเพื่อที่จะใช้สำหรับสวดในการบำเพ็ญกุศลของวัดเทพศิรินทร์เพราะฉะนั้นกิ๊กก็เลยขอมาและกิ๊กก็รู้สึกว่าบทเหล่านี้เป็นบทที่มีประโยชน์มากการที่สวดบาลีแล้วก็สวดแปลด้วยคนที่มานั่งฟังทุกคนเขาได้ธรรมะจากสิ่งที่พระสงฆ์กำลังได้มีโอกาสได้แสดงธรรมอยู่ในขณะที่สวดให้กับศพนะคะแต่กิ๊กรู้สึกว่าจริงๆแล้วไม่กิ๊กต้องเรียนอย่างนี้ว่ากิ๊กไม่ทราบสถานการณ์จริงๆว่ารายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ดูข่าวแต่กิ๊กมองว่ากิ๊กก็จะพยายามมองวิกฤตที่มันเกิดขึ้นว่าเราจะสามารถที่จะแบบเติมเต็มหรือให้ข้อมูลอะไรกับพุทธศาสนิกชนได้มากขึ้นหรือคนที่อาจจะแบบตั้งประเด็นนี้ขึ้นมาเขาสามารถจะมีมุมมองอะไรในหลากหลายมุมมองเพื่อพัฒนาศักยภาพในการพัฒนาจิตตัวเองแล้วก็บุคคลอื่นได้ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
สาธุค่ะอาจารย์เบียร์ตอบบ้างดีกว่าค่ะในสิ่งที่น้องกิ๊กถามค่ะว่าไอ้งานศพเนี่ยที่เราจัดถ้าในแนวของที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ยเราจะทำให้เกิดประโยชน์ทำให้คนได้เรียนรู้ ธรรมะหรือว่าเรียนได้ประโยชน์อะไรจากการจัดงานศพบ้างคะอาจารย์
จริงๆงานศพเนี่ยเป็นงานที่เป็นประโยชน์มากเลยนะเวลาอาจารย์ไปแสดงธรรมเนี่ยอาจารย์ชอบที่สุดเลยคืองานศพ อาจารย์เนี่ยประกาศทุกครั้งเลยว่าเวลาใครเชิญอาจารย์ไปบรรยายงานศพเนี่ยอาจารย์จะ happy มากเพราะมันสามารถพูดธรรมะชั้นแบบ ชั้นที่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพราะศพมันนอนอยู่ในโลงอ่ะตอนเนี้ยมันสามารถเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างได้ชัดเจนนะอาจารย์ก็เคยไปบรรยายงานศพหลายงานศพแต่ว่าเวลามันกระชั้นชิดนะเวลาคนตายมันไม่กำหนดล่วงหน้าอาจารย์ก็ติดงานเวลามีคนโทรมาอาจารย์อยากให้ไปบรรยายงานศพเราติดงานไปไม่ได้เงี้ยทำไมไม่ตายล่วงหน้าล่ะนัดไว้ก่อนเลยเงี้ย จะได้แบบว่าไปลงตารางเวลาได้ถูกต้องเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็ชอบไปทีนี้ประโยชน์มันเกิดจากอะไร ถ้า คนไทยเราเนี่ยมีการปรับรูปแบบของการ จัดงานศพใหม่เนี่ยมันจะ work กับการที่ เราเนี่ยจะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมอย่างเช่นการสวดอย่างเงี้ยถ้าสวดบาลีแปลไทยเพิ่มขึ้นมาอีกสักอันหนึ่งจากสวด4จบเนี่ยเป็นสวด2จบบาลีสวดไทยอีก2จบก็ได้นะมันจะได้ว่าท่อนแรกเนี่ยบาลีเราสวดไปแล้วเพื่อเป็นการรักษาภาษารากศัพท์เดิมของบาลีไว้และอีกอันหนึ่งสวดแปลอีกท่อนหนึ่งมันจะได้เป็นเหตุให้คนเนี่ยเข้าใจในบริบทของ ธรรมะชั้นลึกเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างบทสวดที่เขาสวดอภิธรรม4บทอย่างเงี้ยมันเป็นบทที่ค่อนข้างดีมากเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดสงบระงับรู้ยิ่งรู้พร้อมเพื่อมรรคผลนิพพานถ้าปรับรูปแบบตรงนี้ได้นะทุกคนเนี่ยเวลาไปนั่งตั้งใจฟังธรรมเนี่ยมันจะเก็บเกี่ยวความรู้จากการที่ได้ยินได้ฟังธรรมตัวเนี้ยนำกลับไปปฏิบัติต่อและพิจารณาให้ทุกคนเนี่ยยอมรับตามความเป็นจริงถึงความตายของแต่ละคนได้เนี่ยคือหนึ่งบริบทที่มันดีมากสองคือถ้าเราปรับรูปแบบในการลดพิธีกรรมลงให้เข้าไปสู่รูปแบบของการทำให้คนเนี่ยเห็นว่าความตายเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องตั้งอยู่บนความไม่ประมาทต้องพิจารณาความตายเป็นประจำอยู่เสมอไม่ใช่คือคนไทยเรามันติดเรื่องนี้ มันติดเรื่องกุศโลบาย คือพยายามจะเอากุศโลบายเข้าไปมากเกินไปเช่น วางดอกไม้จันทร์กุศโลบายเป็นแบบนี้นะ การถวายแบบนี้เป็นกุศโลบายแบบนี้นะเพราะเวลามันมีกุศโลบายมากเกินไป รุ่นหลังๆจะใช้คำว่าอย่างพวกเราได้หรือเปล่าเนาะก็อย่างพวกเราก็ยังไม่ได้แก่เกินไปก็ใช้คำว่ารุ่นพวกหลังกับพวกเราเพราะเวลาคนโบราณวางกุศโลบายไว้เยอะแยะไปหมดเลยเพื่อให้เกิดกุศลแต่คำถามเราเข้าใจกุศโลบายนั้นไหม มีใครมาอธิบายอะไรให้กุศโลบายให้เราฟังว่ากุศโลบายนี้กำลังจะสื่ออันนี้กุศโลบายนั้นก็จะสื่ออันนั้นมันไม่มีใครเข้าไปเห็นยิ่งวัยรุ่นสมัยเนี้ยไม่เข้าใจคำว่ากุศโลบายเลยว่ากุศโลบายแต่ละอย่างเนี่ยมันทำยังไงเพราะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยชอบอะไรตรงไปตรงมาพูดปุ๊บเข้าใจปั๊บคอนเทนต์มันเร็วๆมันเลยสั้นเนี่ยอย่างเราตัดคอนเทนต์เราสืบเสพสื่อกันทุกวันเนี่ยมันต้องสั้นกระชับรัดไว แต่เวลามันเนิ่นยาวเกินไปมันตัดเป็นสั้นทีนี้คนก็จะเกิดความเข้าใจผิดผิดพลาดคลาดเคลื่อนเกินไปเพราะว่าฟังไม่ได้จบฟังไม่ได้สับ แต่ทีนี้ถ้าเราสามารถทำอะไรต่างๆนานาให้มันตรงไปตรงมาตามหลักคำสอนไม่ต้องเอาแบบนี้ไปเป็นแบบเปรียบเหมือนอุปมาอุปไมยเรื่องนี้เปรียบเหมือนแบบนั้นเปรียบเหมือนแบบนี้อาจารย์ว่าพอเวลามันเข้าใจยากพอเวลาไปทำปุ๊บเด็กก็จะเริ่มตั้งคำถามว่าทำทำไมอ่ะอย่างคุณกิ๊กบอกเนี้ยทำไมส่งดอกไม้ใจให้กันไม่ได้ก็ในเมื่อมันเร็วกว่ามันง่ายกว่าคนก็ตั้งคำถามทำไมไม่ได้แล้วก็จะไม่มีใครอธิบายไม่ต้องสงสัยโบราณเขาบอกมาอย่างเงี้ยแล้วคำถามคือมันจะแก้ปัญหายังไงอ่ะมันก็แก้ไม่ได้อย่างด้ายแดงอย่างเงี้ยเอามาต้องมัดกระดุมเลยนะต้องเก็บกลับบ้านไม่งั้นวิญญาณผีจะตามตามมาทำไมอ่ะทำไมต้องตามมันก็ตอบไม่ได้ว่าตามทำไมกลับบ้านไปเนี่ยต้องเอากิ่งทับทิมชุบน้ำมาปะพรมตัวนะ มันจะได้แบบกลับจากงานศพจะได้ไม่มีวิญญาณเนี่ยตามหลอกตามหลอนมันอาจจะไม่ใช่วิญญาณที่ตายอยู่ในงานแต่มันอาจจะเป็นวิญญาณจากวัดแล้วมันตามกลับมาก็ได้ ตามกลับมาทำไมอ่ะทำไมไม่ตามอีนั่นทำไมต้องมาตามกูคำถามแล้วมันตามทุกคนในงานศพไหวเหรองานศพคืนนี้มีอยู่100 คนอย่างเงี้ยจะตามกลับไปยังไง100วิญญาณเลยเหรอคำถาม
อาจารย์ค่ะมันมีอีกค่ะห้ามกินของงานศพห้ามกินน้ำในงานศพอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วห้ามกินของงานศพแล้วประเด็นจะทำงานจะอาหารเลี้ยงมาทำไมถ้าอย่างนั้นถ้าไปแล้วกินไม่ได้จะทำให้ใครให้หมากินเหรอคำถาม ก็ปัญหาคือเวลามันจะทำงานมันไม่บอกว่าห้ามกินอย่างอาจารย์เนี่ยเป็นมีเคยเราตัวเราเองเคยเป็นหมอดูนะเคยเป็นร่างทรงเราก็จะถูกครูอาจารย์เราเนี่ยในฝ่ายเนี่ยห้ามว่าห้ามกินอาหารที่เป็นของในงานศพแม้กระทั่งน้ำก็กินไม่ได้ไม่งั้นเนี่ยเวลาเราจะไปทำพิธีกรรมเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณเนี่ยเราจะทำไม่ได้เลยเพราะมันเหมือนมันไปใต้เป็นไปใต้อานัตเขาอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความเชื่อแบบนี้ก็คือไปนั่งอยู่ในงานศพก็คือนั่งมองอิบกับมามองข้าวต้มเอ่ยก๋วยจั๊บเอ่ยตาปิบๆหิวก็หิวกินและอาหารงานศพนี่เป็นอะไรที่อร่อยกว่าชาวบ้านเขา
น่ากิน
ข้าวต้มที่อื่นก็ไม่อร่อยสู้ข้าวต้มอาหารในงานศพไม่อร่อยเท่าแล้วไปเราก็อยากกินอ่ะแต่มันกินไม่ได้อ่ะกินได้เฉพาะอาหารที่เขาทำเลี้ยงพระ
อืม